นี่ครับผมมานี่ โอ้ ได้มาตัวเดียวกระต้มพอดีเลย นี่ ต้ม
โอ้
โอ้ ครับบ้านให้บ้านหน้าเฮา เฮาเนี่ยบ่ได้ บางหัวเลย
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า พ่อใหญ่ได้หยังน้อมื้อนี้ไปยามดาง
เอาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องผู้คนสวัสดียามมื้อเช้าเด้อครับผมมื้อนี้ก็ได้เพียครับ ผมไปใส่ด่าง ในท้องก็บ่ได้ไปนำดอก จับบุญก็บ่แล้วเป็นงูมันทุกท้องก็เลย
ยาก
เว้นไว้ก่อนสนุกว่า เลยว่าเซาไว้ก่อนสนุก ไปหาแล้วอยู่แล้วกินทางน้ำทางหยังค่อยๆสำบายไปขึ้นสนุกว่า
อันบุญข้าวสากจ้ายากลูกยากหลานอยู่ก็เลยบ่ได้ไปนำพ่อใหญ่ปอมจ้ะพี่น้องลูกหลานเพิ่นมาหา
นี่ครับ ก็ได้มาตัวหนึ่ง
โอ้พ่อใหญ่
ตัวก็ตัวใหญ่อยู่ดิ
จับเบิ่งกันนะ
เพี่ย
โอ้บ่ทันตายต้นแหม
มันจะตายไหนเนาะพวกเราแต่ว่าสิปลดได้อะ
โอ้
เราสิปลดได้ข้อเลือนหมดตลอด
จับ ขึ้นงามๆกันนะพ่อใหญ่
นี่ครับผม กำลังยัด
ปลานิล ปลานิลธรรมชาติจ้ะ
มื้อเช้านี่พอตัวก็ได้ตัวหนึ่งคือกัน
ติส่ำนี้บ่พ่อใหญ่ให้ใหญ่กว่านี้
ซ้ำคือกันนี่ล่ะ
จ้ะ
ไป หันด่าง4 เส้นเพิ่นมาสั่นว่า
อ๋อ
แต่ว่าปลาน้อยเพิ่นบ่ได้บัดนี้
อันนี้ถึกจักเส้นพ่อใหญ่นี่
อันนี้ถือ9 เส้น
9 เส้นโอ้ปลาสอยก็มีต้นพ่อใหญ่
นี่ล่ะตัวแสบเลยนี่
ปลาสอยได้ตัวเดียวจ้ะ
ไปหันด่างมาสั่นด่าง ปานหางหมาหมดอรดบาดนี่ นี่ก็เลยว่าโอ้มันก็สวยแน่ล่ะสนุกว่าก็เลย ก็มีปลาปิ้งปลาตองปลาหยังมีหมดล่ะครับปลาขาวปลาหยังเขาก็มีหมดล่ะ
อันนี้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดกินพ่อใหญ่ปาน
คือว่าอยากต้มปลานิ่นว่ะ
เนาะต้มส้มเนาะพ่อใหญ่คือแซ่บคักนี่
ต้มสมใส่ผักติ๋วผักติ๋วอ่อนกำลังหลายบาท
อ้อ โอ้เป็นไดพ่อใหญ่ยกเบิ่งกันนะ
นี่ครับผมมานี่ โอ้ ได้มาตัวเดียวก็ต้มตัวเดียวนี่ละบ่มันตัวน้อยหรอกครับก็ซ้ำที่อยู่สิกินนี่โอ้ยอิ่มครับ
จ้ะมื้อนั้นจังทับปิ้งเนาะพ่อใหญ่
ฟ้าฝนก็ขึ้นมาอีกแล้ว
โอ้หม้อเดือดพอดีเลยพ่อใหญ่
ใส่นี่ครับบาท นี่ครับบ่ต้องเอาเขียวเด้อครับผมอำลำพอดีเลยนี่ นี่ ต้มเลยครับต้ม สมปลานิลใส่ผักติ้วครับผมเนี่ยผักติ้วก็อยู่สวนเขานี่ละ
ใส่สวนหนึ่งเลย
มีตัวใดก็ใส่เบิดเอารวดบาท เอาปิดไว้กันครับบาท
แทนผักเนาะพ่อใหญ่ โอ้พ่อใหญ่
โอ้บ่เปรี้ยมันหรอกทีนี่ อันนี้เขาก็สิปรุงเด้อพี่น้อง
เบี้ยเบิดแล้วพ่อใหญ่ ไฟก็ลุกดีคักพุ่นน่ะ
ก็พอดีนั่นล่ะ เอาอันนี้เอาใส่ เครื่องปรุงกันเด้อครับพี่น้องใส่หยังแน่เรานี่
ใส่เกียร์แล้ว
ใส่ชูรสจังหน่อยเด้อพี่น้องให้มันแซ่บก็บ่น้อยล่ะใส่บักหลายเติบพุ่นล่ะ นี่อ่ะ นี่ก็ใส่น้ำปลาอีกน้อย ใส่เข้ม อันนี้เขาก็สิใส่
ลดจักหน่อยแหน่เด้อพ่อใหญ่ว่า
นี่เด้อครับ
บ่ค่อยปกติ
โอ้เป็นจุกท้องซื่อดอกบ่เป็นแนวอื่นดอก
กินเค็มล่ะ โอ้แต่แซ่บพี่น้อง
ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าพยายามก่อนตัวเจ้าของลงไปหยังเขาเจ้าเลี้ยวมาเราเลยถามว่าได้บ่น้อพอเอ้ยสนุก โอ้ยดังว่าถ้าบ่ถึกเสียงโตก็บ่ได้พะนะ
อา
ไปเบิ่งนำเพิ่นก็บ่ได้อีหลีนั่นล่ะ เออบัดนี้ว่าเจ้าของ มันมีดัง3เส้นหนึงบัดนี้ ว่ามันบ่ถือผมก็บ่ไปยามไงแล้วผมก็ ขี่เรือหาหอยซะกันน่ะเนาะขี่ไปขี่ไปหาหอยได้แล้วก็ จังไปยามดังยามไปยามมาพันได้อีหลีพี่น้องบัด เป็นซ้ำสิอยู่สิกินนี่
บ่คืองวดนั้นเด้พ่อใหญ่ งวดนั้นถามไผก็ว่าบ่ได้บ่ได้บ่ไปยามปลาจนเน่าเบิด <laughs>
โอ้ยฟื้นครับดังมีตัวนี้
แต่เสียดายคัก
โอ้คนตัวบุคันได้ก็สิว่าบ่ได้เฮ็ดจังได๋บ่
เพิ่นย้านไปใส่นำ
ตัวเหมือนซื้อเลยคันว่าบ่ได้ก็บ่ไปดิ
โอ
โอ้้ย
เสียงสดน้ำเป็นตามีแรงแท้พ่อใหญ่
มีสมเสียบแต่ขมอำนำเลยน้องผงเด้อครับบัดนี้นี่แหละครับรายการมื้อนี้เฮา
ปิ้งปลา
เราต้องใส่น้ำจักหน่อยเก้ยเพราะให้เกียร์ติด
โอ้ๆๆ
แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ใส่หรอกครับนี่ตัวนี้บ่ได้ใส่เกียร์เด้อ
อันนี้สิเฮ็ดหยังกันไปคือว่า
เขาจะเอิ้นว่าย่างเขาจะว่าย่าง คือย่างแล้ว เวลาแดดออกเขาเจ้าจะเอาไปตากแดดดิ
เสียดายปลาสร้อยเนาะพ่อใหญ่ได้ตัวเดียวบ่ได้ก้อยซ้ำ
โอ้ใครครับ เขาเจ้าเสีย ย่างบ่ต้องใส่เกียร์เราพอแดดออกเขาเจ้าไปตากแดดตัวพี่น้องพอไปตากแดดแล้วมันนี่
อืม
หม่องเขาเจ้าเฮ็ดหม่องหนึ่งเขาหนึ่งงามนะ เขาเจ้าเสียไปเหน็บไว้ดิ
เออ
เอาไปเหน็บไปน้ำขางสังกะสี มื้อใดบ่มีแนวกิน เขาเจ้าสิเอา ปลาตองนี่แหละครับตัวที่ย่างนี่ล่ะ
ลองมาลาบติบัด
ออกมาลาบ ฟักแหลกๆเขาเจ้าฟักลาบนะบัดนี้จะมาต้มน้ำร้อนขึ้นลวกมันนี่ โอ้ย ทั้งคักก็ห่อลาบสดอีกบาทนี่
อืม
นี่แหละคือการย่างนี่ครับตัวนี้คือที่เป็นย่าง ถ้าย่างนี่ก็ต้องใส่เกียร์ การใส่เกียร์เขาเจ้าเอิ้นว่า
ปิ้ง
ปิ้งนี่
<laughs> โอ้เอานี่ออกก่อนพ่อใหญ่
คือคันปลามันเหยียดตัวมาแล้วมันนี่การเฮาปิ้งเฮาหยังนี่มันสิสุกสม่ำเสมอดี มันครับเห็นบ่มันสิเริ่มตรงละ คันเฮาว่าไฟแห้งหลายเฮาเอาเตาใส่ เฮาก็จังค่อยเพิ่มจังซี่ คือไฟมันแห้งเกินไปจังซี่นี่ คือการปิ้งปลานี่มันสิ เร็วเกินไปมันสิบ่สุกนะ
โอ้แนวกินแล้วเนาะพ่อใหญ่บัด
โอ้แล้วเลยครับบาดนี้
โอ้ ต้มปลานิล
นี่แหละครับบ้านให้บ้านนาเฮา ได้ก็ได้ตัวเดียวนึงปลาก็ได้
แซ่บเด้พ่อใหญ่อันนี้แจ่วบักกอกจ้ะ อันนั้นปิ้งปลา
หน้านี้ประกอบสุกตัว
ปิ้งปลาพ่อใหญ่
ปาด
โอ้เป็นไดพ่อใหญ่
ขี่ผมลำ หอมแหน่
หอมแหน่
นี่ ปลาอยู่หนองกระทุ่มนี่มันมีแหน่หลายมันใหญ่เร็วดิ ตัวหนองนี่กว้างนี่ครับหนอง 2,000 กว่าไร่พุ่นนี่ บ่ธรรมดานี่ครับหนองก็ได้เพราะว่าแต่ว่าปีนี้น้ำก็ทันล้นดอก แต่ว่าการปลูกกันปลาเฮากับ มันก็มีด่างที่ด่างห้างนี่ก็ด่าง ธรรมดาด่าง4เส้น5เส้นเฮานี่ล่ะพอได้อยู่ได้กินนี่ครับนี่ปิ้ง อันนี้คือต้มครับผม ว่าสิแม่ต้องไปน้ำกันยากเด้ครับบุญก็สากมื้อเช้านี่ ลูกหลานก็มายาม บ่หยังดอกพนเอากินงัวเด้อพ่อพนเอามายามก็ได้ลูกหลานก็ได้ กินงัวพยายามก็สากพนเอามาเอาไปจังได๋กันแล้วแต่สนุกว่ามา เหี้ยครับ มีปูมีปลาทุกสิ่งทุกอย่าง เด้อสุขใจเอ้ย คุณต้นพ่อน้อยทางใดเนาะ ใกล้ถึงวัดเขาไม่ป่ามันแล้วเด้อบาด เอาไอ้สาวแม่อ้วนเฮาหมดน่ะ
อันนี้เป็นนี้
เอออีหล่าเอ้ย ทั้งคงทั้งไกลเฮาก็ได้อยู่ดีสำบายแล้วพ่อก็ดีใจนำผู้ทุกคนมาไปบวม ผมไม่กอบเอ้ย ผมไปเวียดไปเดียวมากินข้าวกินน้ำกันบัดนี้ จังน้อยก็สิว่าสิได้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมันเฮาก็ได้เหลียวเบิ่งแล้วก็คือแล้วแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นคืมอีกอยู่คือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าคันบ่ทันวิทย์เดือนนี้นี่ก็บ่ทันดีใจดอกครับเพราะว่า หน้าบ้านเฮามันเป็นหน้าห้วยหน้าหนองอยู่แล้วเนาะ ระวังยากอยู่ คือวิทย์บุญสากหรือว่าเดือน11ที่เขาเดือน12เขาเจ้าปล่อยคมนี่แม่นละบาดนี้ ได้เกี่ยวแต่แท้
โอ้แซ่บเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ ใจเวียว่อนอยู่เพราะว่า มันหัวตะบุญสากนี่ครับ เฮียครับ ปลาสวยนี่ เบิ่งไข่
โอ้ไข่แม่พ่อใหญ่
เฮ้ย เอากูมากินไข่
มันบ่ขมบ่มันมีขี้มันนำอยู่
ปลามันปลานิลบ่ขมหรอก นี่แหละครับหลังเที่ยผมก็ไปใส่ด่าง
แจ่วบักกอกเด้อพี่น้องแซ่บคัก
หลังเที่ยก็ไปใส่ลันหลังเที่ยก็ไปใส่เบ็ดไปซั่นละ หากินบ้านเฮาเป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้อง ไปก็หลังเที่ยได้หลังเที่ยก็บ่ได้ล่ะครับพี่น้องบ่แม่นว่า สิได้ตลอดดอกปลาก็ได้ คือปลาเพิ่นก็แล่นหนีเป็นคือกันเนาะ ปลามันกินไข่หมดแล้วยังเหลือไข่หางสุดอีกอยู่เพีย
เอาเลย
ปาด
เอ้าโอ้เกือบจะมาถึงหัว
ดึกควันใส่กันอีกแล้วบาดนี้
บักแต่โลนเขียวคันเป็นน้ำซักหัวได้พ่อใหญ่น่ะ ถูกบ่
บ่ เนี่ยเจียวจ้ำกะคักแล้วครับมันยังเข้าเนื้อเข้าหนังคัก กำหน่อยๆบ่แซ่บเด้อ ปลาไม่พี่น้อง คันปลาสดๆนี่ผมมักปิ้งอยู่ แล้วคันมันตายไปโดนแล้วผมบ่ปิ้งหรอก ถ้าผู้ใดก็เว้ากันเด้งไว้แล้วเด้ครับปีนี้ว่า ปลาน้องทมหลายพะนะว่าโอ้มันก็หลายอยู่ใกล้เจ้าของจังเนาะบัดนี้ <laughs> ไปเบิ่งฮอดหน้าแล้งแต่เบิ่งน้องทมนี่ม่วนมันหยังบ่นี่คนนี่เต็มเครื่องมืออีกนะครับบัดนี้ ก็บ่ได้ว่าดอกการหาอยู่หากิน อยากแต่บ้านไหนแต่บ้านไหนบ่มีผู้ใดแพงเด้อครับหากินได้ตามสบาย ก็ทีนี้ผมว่า
ก็บ่ สดน้ำ <coughs> กินไปก่อนเด้
สิสดอยู่ กำลังกินปิ้งปลาอยู่
แซ่บ
พี่อะก็ไปน้องไป โอ้ย มั่งหัวเลย ของผู้ละถอนผู้ได้มักหัวผู้นั้นลงหัว นี่ครับพี่น้อง
เอาลงหันก็ได้ไปไงอาจารย์ลง
นี่เขาเกิดมาขี่ขมๆนี่เนี่ยตัวเนี้ย โอ้ยมันคักนี่
ตักแก้วใส่น้ำแซ่บ แจ่วก็แซ่บพ่อแจ่ว เจ้ากินเองแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แจ่วบักกอกนะพ่อใหญ่บักพริกดิบ พี่น้องเอามายาม <laughs> แซ่บค่ะ นี่ปลาไปที่ไทยหรอกเป็นไง
หน้านี่ปูปลาหน้าน้ำนี่แซ่บหมดดิ
มันไก่ได้เกี่ยวเขาบัดนี้ปลาสิเริ่มมันบ่ มันแล้วอยู่
ปกติแล้ว คือบุญข้าวสากนี่ เป็น9 เดือน 10ฝนสิตกบักใหญ่เลยครับพี่น้องเด้อสิตกอีกทีเดียวตกบักอย่างจังเลยวันเถอะ แต่ว่าส่วนมากนี่สิมาประมาณเดือน 11หรือเดือน 10สิเบิดนี่แหละครับส่วนมากสิเป็นเดือน 11แล้วครับ ตกล้มบักต้นไม้นี่ ต้องเปียกหมดทุกหม่อง
เขาล่มบัดนี้
เขาก็ล้มเพราะเขาล่ะ ฟ้ากับห้องเหมือนมึงเพื่อนละมัน
เอิ้นพี่เอิ้นน้อง
เปี้ยงป้างเปี้ยงป้างเลย ปีนั้น รถหัวจะเกิดเนาะเกิดบุญก็สากเนาะอันนี้เนาะ
มื้อนี้ล่ะ มื้อเฮาอั่น ห่อข้าวต้ม
แม่ก็อยู่ไฟบาดนี่
พ่อใหญ่จนเอิ้นอั่นบักข้าวสากพ่อใหญ่
เขาเจ้าไปไต่ปูไต่ปลาได้เบิดทุกคนผมไปบ่ได้บัดนี้ ลูกก็ยังแดงเมียก็อยู่ไฟบาดนี่ ฝนก็ตกเป็นตาย้านนี่ดิ บกเหลี่ยมอ้อมที่อ้อมแดนฟ้า
ไปเด้อล่ะพ่อใหญ่เจ้าได้แต่ปลาดุกมาบักหลายนั่นเด้
ไปน้ำไปลุ้นเพิ่น เขาเจ้าไปเบิดแล้วเขาเจ้าว่าบ่ได้ ตัวออกไป
ย่ามาเฝ้า
บัดนี้ไปได้ปลาอยู่ไสบัดนี้ได้อยู่นะปลาปลารอเฮียนอันเจ้น้อยหั่น ตกเป็นบวกอยู่แดงจึงครึ่งมีแต่ปลาดุกครับพี่น้อง นั่นล่ะผู้เฮาสิได้ บัดนี้ก็บ่มีอีกเลยฝนครับ ฝนก็เบิด ปลาก็ลงห้วยลงหนองนั่นน่ะชุดเดียวนั่นน่ะ คือฝนตกฟ้าสั่งฟ้าลาแล้ว ปลาก็โอ้หลายครับ เขาเจ้าไปเขาเจ้าก็ว่า ปลาก็บ่ได้อยู่แหละเพิ่นว่า เคยแหน่เพิ่นมีแหน้อยสองศอกเนาะ เอามาไว้ถ้าตึกกบเพิ่นนะ โอ้ยคันบ่มีแหมันจับบ่ได้ครับพี่น้องเต้นว่าซั่น เขาอยู่คือพับคือพับอยู่เต้นอยู่ในบวกผมเขาแหคุ้มไว้ละบาด นี่แต่ปลาดุกตัวเดียวไว้ตัวซ้ำ ได้ว่ามัน เหมือนว่ามันเต็มกองหมดแล้วครับกองอย่างนี้ไหม นี่คือไปรุ่นเพิ่น เขาเจ้าไปเบิดแล้ว ผู้เขาเจ้าไม่ยากนะ ป้าถูกตั้งหัวเดียวนี่ก็สิไหวบ่เลย
ปิ้งปลาก็แซ่บแม่พ่อใหญ่มัน
นี่ก็ว่าปลามันเข้าหน้าหนาวแล้ว สังเกตเบิ่งฟ้าว่าลมก็ฮู้ มันสิเย็น ลมก็สิอวย จักหน่อยก็บ่เปียงน้ำพี่น้องเอ้ยบ่ได้อาบน้ำดอกมันหนาว
กินข้าวเด้อ
กินข้าวมากินข้าว ครับผมมาเลยก็กินข้าวกินน้ำอิ่มมื้อเด้อครับบัดนี้พูดน่ะต้มปลานิลนี่เขาก็จนระเบิด
แดกเบิดแล้ว
เดี๋ยวสิไปทางใดทางใดก็ พี่น้องก็จัง ก็ติดตามอีกต่อไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนผู้เขาเจ้ากดไลค์กดแชร์ให้ทุกผู้คนหรือว่า FC ทุกคนผู้ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลผู้ว่าพี่ว่าน้องหรือว่าผู้ใหญ่รองทางทีมอบต.เฮาสิก็ ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญการทำงานของเพิ่นก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ